ทุเรียนตกเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยความเชื่อที่แชร์กันว่าทั้งกินแล้วจะช่วยลดความอ้วนเร่งการเผาผลาญและเป็นยาระบายช่วงนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นทางออกใหม่ของคนที่อยากจะลดน้ำหนักหรือแท้จริงแล้วมันเป็นเรื่องที่หลอกลวงครับ
จริงแล้วทุเรียนเองก็มีประโยชน์
ตกลงมีประโยชน์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ประโยชน์ของทุเรียนมีอะไรบ้างครับ
ก็จริงๆถ้าเราดูนะคะทุเรียนก็เป็นผลไม้ที่มีครบนะคะทั้งโปรตีนไขมันนะคะแล้วก็มีเกลือแร่แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย
อืม ครับ ครับผม ครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยในทุเรียนนี่นะฮะ
ค่ะ ในทุเรียนแต่ว่าข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลในสัตว์กับในหลอดทดลองนะคะแล้วก็บางคนที่คุณกิ๊ฟอาจจะเคยแชร์มาว่าเอ่อมันลดคอเลสเตอรอลได้จริงหรือเปล่า
อืม นั่นน่ะสิ
นะคะนั่นจริงค่ะว่าข้อมูลเรื่องของคอเลสเตอรอลก็มีเหมือนกันแต่เป็นข้อมูลในสัตว์กับในหลอดทดลองเหมือนกันเพราะฉะนั้นในคนเองเรายังไม่ได้มีข้อมูลในจุดนี้
อ๋อ เอาไปทีละข้อหาเลยคุณหมอครับเขาบอกว่าทานทุเรียนแล้วช่วยลดความอ้วนจริงไหมครับ
ค่ะ โอเคค่ะงั้นเรามาดูจานนี้กันเลยนะคะจานนี้คือมีทุเรียนอยู่
อืม
สี่ถึงหก พลูนะคะคร่าวๆเทียบเป็นพลังงานประมาณ
ครับ
สี่ร้อย แคลอรี่
สี่ร้อยแคลอรี่
แคลอรี่ค่ะ
สี่ร้อยแคลอรี่นี่มันจะว่าไปนี่ก็ ข้าวหนึ่งมื้อไหมผมไม่รู้นะตอนนี้
ถ้าเราเทียบเป็นน้ำอัดลมดีไหมคะ
น้ำอัดลมอะฮะ
อ่าประมาณกี่กระป๋องดี
สองอะ
อ่าสองแล้วเรามาดูว่าจริงๆแล้ว ประมาณนี้เลยนะคะเท่ากับ
เดี๋ยว สามกระป๋องอะฮะ
สามกระป๋องค่ะ
สี่ภูห้าภูนี้คือน้ำอัดลมสามกระป๋อง
น้ำอัดลมกระป๋องหนึ่งประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบแคลอรี่
โอ้โหนี่ผมเคยทราบข้อมูลมาว่าน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องมีน้ำตาลทรายเนี่ย สิบสองถึงสิบห้าช้อนชาประมาณนี้
ค่ะประมาณนั้น
หมดนี่สามกระป๋อง
ค่ะ
น้ำตาลทั้งนั้นเลยสิครับ
แล้วคาดว่ามีน้ำตาลเท่ากับน้ำตาลประมาณกี่ช้อนคะเนี่ย
โอ้กี่ช้อนนึกไม่ออกเลยครับคุณหมอครับ
กี่ช้อนชาดี
สักสิบสิบสิบเดี๋ยวก่อนนะสิบสองอ่ะสามสิบช้อนสามสิบช้อนชา
ก็ใกล้เคียงนะคะจริงๆแล้วถ้าเป็นน้ำตาลทรายนะคะเทียบได้กับจานนี้นะคะ
ประมาณ โอ้โห เดี๋ยวก่อนในหนึ่งมื้อนี่ที่เราทานเนี่ยนะฮะ
ค่ะเทียบนี้ สี่ถึงหก พลูของทุเรียน
น้ำตาลกองนี้
ใช่แล้วค่ะ
เข้าไปอยู่ในร่างกายเราแล้ว สรุปแล้วน้ำตาลที่เราเห็นเนี่ยมีอยู่กี่ก้อนครับ
ก็จริงๆคือเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ช้อนชาหรือหนึ่งร้อยแปดก้อนที่เป็นน้ำตาลก้อน หนึ่งร้อยแปดก้อนค่ะ
ร้อยแปดก้อน โอ้โห หวานมาก
หวานมากค่ะ
ทานหมด สี่ถึงหก พลูเนี่ยน้ำตาลหนึ่งร้อยแปดก้อนจะเข้าอยู่ในร่างกายของเรา
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหนี่แค่มื้อเดียวนะ
มื้อเดียว
ทำไมมันถึงเป็นน้ำตาลก้อนหนึ่งร้อยแปดก้อนครับ
ค่ะก็คือถ้าเราเทียบน้ำตาลเมื่อกี้ที่เราคุยคือเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ช้อนชานะคะน้ำตาลหนึ่งช้อนชาเท่ากับสี่ก้อนแบบนี้ก็คูณไปแล้วก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดก้อน
อืม อืม แสดงว่า สี่ถึงหก พลูที่เราทานไปเราก็จะรับน้ำตาลก้อนนี้เข้าไปอยู่ในร่างกายของเรา
ใช่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดก้อนคุณกิ๊ฟเอาไปเลย
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าทุเรียนที่เราทานจะแฝงไปด้วยน้ำตาลมากมายขนาดนี้ทั้งๆที่รสชาติทุเรียนก็ไม่ได้หวานอะไรมากมายขนาดนั้นว่าแต่ทุเรียนส่วนใหญ่ที่เราทานก็มีทั้งดิบและสุกทั้งสองแบบจะมีน้ำตาลแฝงต่างกันหรือไม่เราไปฟังกันเลยครับ ความสุกของทุเรียนล่ะบางคนชอบทานแบบเละเลยนะ
ค่ะ
บางคนชอบทานแบบดิบๆหามๆหน่อย
ค่ะ
มันมีผลไหมกับน้ำตาลกับ
ก็ถ้าเราจำง่ายๆคือผลไม้ที่ดิบมันก็จะเป็นแป้งจะเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้ามันเริ่มสุกใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเป็นความหวานเป็นน้ำตาลจะเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเราเช่นเรามีโรคบางโรคที่เราเป็นเบาหวานอยู่
อ่า อืม
ก็แน่นอนการกินสุกก็ทำให้น้ำตาลมันเพิ่มเยอะ
อืม
ก็ไม่เป็นผลดีกับร่างกายแน่ๆ
แสดงว่าถ้าเกิดคนเป็นเบาหวานทานทุเรียนได้ในปริมาณจำกัดแต่ถ้าเกิดเป็นทุเรียนที่แบบไม่สุกมากจะดีกว่าทุเรียนสุก
เพราะจะมีน้ำตาลที่เยอะกว่าปกติ
เห็นภาพเลย
ค่ะ
ถ้าเปรียบเป็นการรับประทานอาหารได้ไหมครับคุณหมอ
ค่ะพอดีละอันนี้อาจจะไม่เห็นภาพเป็นน้ำตาลค่ะปกติคุณกิ๊ฟถ้าเทียบกับข้าวแล้วกันนะคะปกติ
อ่ะ อันนี้เป็นน้ำตาล ข้าวครับ
ทานข้าวมื้อนึงกี่ทัพพีคะ
มื้อหนึ่งผมทานข้าวประมาณสองทัพพีข้าวสวยนะฮะสองทัพพี
สองทัพพีค่ะ งั้นถ้าเราจะเทียบกับทุเรียนนะคะก็เป็นทุเรียนสักหนึ่งร้อยกรัม
สองทัพพีจะเท่ากับทุเรียนหนึ่ง
หนึ่งร้อยกรัมอ่าเดี๋ยวเราลองมาชั่งดูว่าร้อยกรัมจริงๆที่เรากินเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนเท่ากับข้าวสองทัพพีร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัม หนึ่งร้อยกรัมนะฮะ
ค่ะน่าจะอันเล็ก
อันนี้เนาะอันนี้เหรอ
ค่ะ พอแล้วค่ะอันนี้ค่ะร้อยกรัม
อันนี้ร้อยกรัมอ่ะ
ร้อยกรัมค่ะลองดู
ร้อยกรัมไหม ร้อยกรัมไหมร้อยกรัมร้อยนิด
พอดีเลยค่ะอันนี้ก็เท่ากับข้าวสองทัพพี
ๆเดี๋ยว ข้าวที่ผมทานมื้อหนึ่งสองทัพพี
ใช่เท่ากับทุเรียนแค่นี้
มื้อ แค่นี้เหรอ
แค่นี้เองค่ะ
ไม่เวลาเราทานทุเรียนเราไม่ได้ทานแค่พลูเดียวนะ
ใช่
เราทานเนี่ยคุณหมอ
อันนี้ครึ่งพูเลยค่ะไม่ถึงพูเลย
อันนี้ครึ่งเออเอาถ้าเป็นแบบเนี้ยผมทานได้คนเดียวลูกเดียว
เม็ดเดียว ค่ะ
ทานได้ทานเรื่อยๆเลย
ค่ะ
ลูกเนี้ยประมาณสักสามโล
ใช่
สามโลมันจะมีป่ะต้องมีหกเจ็ดพลูอ่ะ
ก็เนื้อประมาณหนึ่งในสามถ้าเราเทียบง่ายๆ
หนึ่งในสามของน้ำหนัก
ก็ประมาณหนึ่งกิโลหรือพันกรัม
หนึ่งกิโล
หรือพันกรัม
พันกรัมคูณคูณข้าว
ของทุเรียน คูณ สองทัพพีก็เป็นยี่สิบทัพพีถ้าเราเทียบทุเรียนหนึ่งลูกค่ะ
ยี่สิบทัพพีทุเรียนลูกนี้
ใช่
วันหนึ่งกินข้าวไม่ถึงยี่สิบทัพพีอยู่แล้ว
ไม่ถึงค่ะ
นะฮะ
กินเผื่อไปสามวัน
อันนี้คือเรื่องของการทานทุเรียนพลูเดียวข้าวสองทัพพีคิดง่ายๆร้อยกรัม
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าพฤติกรรมการรับประทานทุเรียนโดยทั่วไปคนทานทุเรียนเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆทานทุเรียน
ค่ะ
เขาจะต้องทานข้าวก่อนถูกไหมคุณหมอครับทานข้าวอ่ะทานผลไม้ต่อก็คือทุเรียน
ใช่ค่ะ คือเป็นมีอาหารหลักอยู่แล้วแล้วก็อันนี้ทุเรียนอาจจะเป็นอาหารเสริมไปเป็นผลไม้หลังอาหารหลัก
เออ ครับ
มันก็จะมีการเพิ่มแคลอรี่ไปอีกเพราะที่เรากินอาหารหลักก็แคลอรี่ก็เยอะอยู่แล้ว
อืม เพราะฉะนั้นแล้วมันมากกว่าทุเรียนที่เราพยายามคูณให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูกันแคลอรี่มันจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆน้ำตาลเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
สรุปแล้ว ทุเรียนทานแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นการลดความอ้วน
ใช่ค่ะไม่ได้ลดความอ้วนเลย
น้ำตาลเยอะกลับยิ่งอ้วน
ใช่ ค่ะ
นั่นคือสาเหตุบางทีคนบอกทานทุเรียนหน้าทุเรียนปั๊บทำไมมันไม่ไม่ ไม่ผอมเลย
แล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นพฤติกรรมการกินด้วยนะคะคุณกิ๊ฟเคยได้ยินเรื่องของบุฟเฟ่ทุเรียนไหมคะ
ยังไงครับ ตามสวน
ตามสวน
จ่ายเงินรอบเดียวปั๊บเข้าไปในสวนก็ทานทุเรียนทานได้เท่าไหร่ก็ทานไปเลยแล้วแต่เคยครับ
ไม่อั้น ใช่ ใช่ เราก็จะทานเยอะจนไม่รู้ว่าทานเยอะบางคนก็อาจจะกินเกินหนึ่งลูกไปด้วยซ้ำงั้นเราก็ได้แคลอรี่เยอะแน่นอน
เพราะฉะนั้นอ้วน
อ้วนแน่นอน
ส่งผลเสียกับร่างกาย
ค่ะ
ทราบข้อมูลแบบนี้แล้วความเชื่อที่ว่ากินทุเรียนแล้วจะช่วยลดความอ้วนก็กลายเป็นเรื่องหลอกลวงอย่างไม่ต้องสงสัยเลยล่ะครับทีนี้ข้อกล่าวหาอื่นๆอย่างเช่นกินทุเรียนแล้วเป็นยาระบายรวมทั้งช่วยเร่งการเผาผลาญจะเป็นเรื่องหลอกลวงด้วยหรือไม่เราไปฟังกันเลยครับ มาถึงข้อกล่าวหาที่สองเขาบอกว่าทานทุเรียนมากๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยาระบาย
ค่ะ
จริงไหมครับ
เราก็ต้องดูว่าส่วนใหญ่ก็คือผลไม้ที่จะมีส่วนหรือผักที่จะมีส่วนระบายได้คือต้องมีส่วนของไฟเบอร์
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าทุเรียนจริงๆมีไฟเบอร์มากหรือน้อยนะคะถ้าเราดูจริงๆเนี่ยทุเรียนก็จะเป็นแป้ง
เยอะไหม อืม
ถ้าเป็นส่วนใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วตัวไฟเบอร์ค่อนข้างน้อยเพราะนั้นก็ไม่ได้เป็นความจริงสำหรับเรื่องทุเรียนนะคะกับการที่เป็นไฟเบอร์คุณกิฟลองดูก็ได้ค่ะว่ามัน
คือเส้นใย
กากใยมันมีจริงไหมในส่วนของทุเรียน
มันมัน มันก็ดูมีเส้นใยมันมีคุณหมอครับเนี่ยมันมันดูอันนี้ไม่ใช่ไฟเบอร์
ค่ะมันก็เป็นแป้งจะเป็นส่วนใหญ่
อ๋อถ้าไฟเบอร์มันจะเห็นชัดกว่านี้
ค่ะ
ก็สรุปแล้วถ้าในหัวข้อของการทานทุเรียนแล้วเป็นยาระบาย
ก็ไม่จริง
ไม่จริงอีกแล้ว
ไม่จริงอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะไอ้สองหัวข้อนี้ที่กล่าวหามาเนี่ยก็ forward ในโซเชียลเยอะมากเลยนะครับไม่อ้วนเป็นยาระบายไม่จริง
ค่ะ ไม่จริงค่ะ
มาถึงข้อกล่าวหาต่อไปครับการเผาผลาญเขาบอกว่าทานทุเรียนมากๆแล้วเนี่ยมันช่วยให้การเผาผลาญในร่างกายของเราดีขึ้น
ค่ะ
เมตาบอลิซึมจะดีขึ้นจริงไหมครับ
คือบางคนอาจจะกินทุเรียนรู้สึกเหมือนร้อนใช่ไหมอ่ามันร้อนเหมือนมีการเผาผลาญที่ดีอ่าซึ่งจริงแล้วเราต้องเข้าใจว่าการที่เรากินแล้วรู้สึกร้อนเพราะจริงๆแล้วกินทุเรียนเข้าไปเพราะมันมีพลังงานเยอะ
เออมันวูบวาบมันวูบวาบ ครับ อืม
มีแคลอรี่ที่สูงเราจึงรู้สึกเหมือนร้อนแต่จริงแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเผาผลาญของร่างกายเลย
ครับ ไม่ไม่เกี่ยวเลยเหรอครับเดี๋ยวก่อนผมเคยได้ยินมาว่าทุเรียนเนี่ยมันมีสารกำมะถัน
เกี่ยวเลยค่ะ ค่ะ
กำมะถันนี่มันช่วยอะไรกับร่างกายฮะ
จริงแล้วกำมะถันที่อยู่ในทุเรียนเนี่ยเอ่อเป็นส่วนที่ทำให้ทุเรียนมีกลิ่นเฉพาะตัวเฉยๆนะคะไม่ได้เกี่ยวกับการเผาผลาญอะไรเลย
อืม แค่นั้น
ของร่างกายเราใช่
กำมะถันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับร่างกายเหรอฮะ
ไม่ได้มีค่ะ
แค่กลิ่นทุเรียนที่เราได้สัมผัส
ค่ะ
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
กระแสการกินทุเรียนลดความอ้วนดูจะได้ข้อสรุปกันไปแล้วนะครับว่าทั้งหมดนั้นไม่เป็นเรื่องจริงแล้วที่ว่ากินทุเรียนกับเหล้าหรือว่ากินกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้เสียชีวิตอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวกันเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาอีกเรื่องหรือไม่ล่ะครับ ความเชื่อที่บอกว่าห้ามทานทุเรียนกับแอลกอฮอล์ดื่มเหล้าห้ามกินทุเรียนไม่งั้นเดี๋ยวร่างกายจะร้อนจะตายเสียชีวิตจริงไหมครับ
อันนี้จริงค่ะ
จริงเหรอฮะ
ค่ะเพราะว่าทุเรียนเองเนี่ยจะมีสารที่ยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ไว้ทำลายแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นถ้าเรากินทุเรียนไปเยอะๆก็เหมือนกับว่าเอนไซม์ตัวนี้ทำงานไม่ได้
อืม อ่าฮะ
นะคะก็เหมือนมีเรามีเหล้าอยู่ในร่างกายเหมือนคนเมา
อ๋อนั่นหมายความว่าแสดงทุกครั้งเวลาเราดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
ถ้าไม่ไม่ทานทุเรียนนะดื่มแอลกอฮอล์ปกติ
ร่างกายเราก็จะ
ร่างกายของเรามันจะมีกลไกปรับเอาแอลกอฮอล์
สลายได้ ออกไปจากร่างกายได้
ออกไปจากร่างกายแต่ถ้าเราทานทุเรียนไปด้วย
ค่ะ ค่ะมันก็จะไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่ง
ปรากฏว่า อืม
ที่ไม่สามารถจะทำลายหรือขับแอลกอฮอล์ออกไปได้ก็เหมือนเราเป็นคนเมาเหล้า
อยู่ตลอดเวลา
ใช่แล้วก็ระดับอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่
เพราะว่าเราเราไม่รู้ตัวเราก็จะกินแอลกอฮอล์ไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าดื่มไปมากๆแล้วขับออกไปจากร่างกายไม่ได้
ดื่มไปเรื่อยๆไม่ได้
ร่างกายของเราแอลกอฮอล์ก็จะเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องระวังนะครับกับเรื่องของการทานทุเรียนกับแอลกอฮอล์นะครับแล้วเรื่องของทานแล้วร้อนในล่ะคุณหมอ
ค่ะ คือจริงบางคนอาจจะรู้สึกว่าร้อนในอย่างที่บอกคือทุเรียนเป็นสารที่ให้พลังงานเยอะ
ครับ
คือเราทานไปก็รู้สึกมันให้พลังงานเหมือนจะร้อนเยอะ
อืม
นะคะก็คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวนั่นเอง
ก็คือมันแคลอรี่มันเยอะมันก็เลยเผาผลาญ
ใช่ ค่ะ
ร่างกายของเรามันก็เลยรู้สึกร้อนเผาๆหมดข้อสงสัยไปอีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับช่วงหน้าเรามีเมนูที่จะนำทุเรียนมาปรุงในแบบที่คุณไม่เคยทานมาก่อนซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ
ค่ะ